สำหรับคลิปนี้ครับเป็นการสอน AFK ฟาร์ม Gunpowder 2 ID ขึ้นไปนะครับก็ใครพร้อมแล้วก็ไปดูได้เลยครับ Let's go
ลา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 โอ้โยกมานะอย่า เฮ้ยเราไปซื้อไอดีมาด้วยแหละ เฮ้ยจริงดิมีอะไรบ้างอ่ะอ๋อก็มีโมจิตื่นนะเนี่ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยนี่โอ้ตื่นหมดหรือเปล่าเออตื่นหมดสิทำแปลกๆนี่เข้าไปเลยโอ้มีบัตรก๊อตเปล่ามีดาบคู่เปล่ามีหมดจ้าใครสนใจนะไปจัดกันได้แล้วที่ร้าน Spicy Shop Spicy Shop รับกดผลกด game pass และไม่พอยังขายไอดีไก่ตันโคตรพ่อโคตรแม่แสนถูกเช่นไก่ตันสุ่ม12 บาทไก่ตันโมจิ45 บาทและถ้าทุกคนกด100หัวใจเมื่อไหร่ผมจะฆ่ามานะฉะนั้นไปใช้กันได้แล้วที่ Spicy Shop จ้า
โอเคครับมาอย่างแรกนะครับก็ให้เปิด Roblox ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็โหลดตัวที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็มี2ตัวครับก็คือ Multiple Roblox แล้วก็ตัวนี้ครับซึ่งตัวนี้เราต้องแตกไฟล์เป็นอันนี้อีกทีหนึ่งนะอันนี้อีกทีนะซึ่งให้เรากด double click ไปครับแล้วก็กดอันนี้ที่ขวานะครับแล้วก็กด run รอไปสักครู่ฮะ จากนั้นพอเข้ามาใหม่ๆเนี่ยผมแนะนำ Ctrl L 1ทีครับแต่ใครทำแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องทำนะครับก็ Ctrl L กลับมาอีกรอบหนึ่งมาจากนั้นครับเราก็ทำการเลื่อนหา Roblox เลยฮะ ซึ่งมันจะอยู่แถวล่างสุดแน่นอนครับก็ให้เราหาคำว่า Roblox ที่มันเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับคลิกไป1ทีแล้วก็คลิกขวาครับแล้วก็โค้ดมันไปนะครับปิดมันไปเราจะได้เปิดหลายหน้าจอได้ครับเพราะอันนี้มันเป็นการตั้งค่า1หน้าจอนั่นเอง รอสักครู่ครับให้มันหายไปก่อน หายไปแล้วครับซึ่งห้ามปิดเด็ดขาดครับไม่งั้นมันจะไม่ทำงานต่อนะก็ เราสามารถกดอันนี้ออกได้ฮะซึ่งมาอันนี้คือ ID ที่ผมจะเล่นนะครับ ID แรกนะ เดี๋ยวเอา ID ที่2เข้ามาเลยแล้วกันเนาะซึ่งผมจะเข้าเซิร์ฟวีของผมให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะทุกคน แป๊บนึงนะ ทุกคนดูนะว่ามันจะเข้าได้หรือไม่นะ นี่อันนี้พร้อมแล้ว แป๊บนึงนะทุกคนออกก่อน ได้แล้วฮะเรียบร้อยฮะเรียบร้อย ตอนนี้คือโหลดอยู่แป๊บนึงนะมันจะหน่วงๆหน่อยนะครับผมแนะนำให้เปิดกราฟิกต่ำๆเลยหรือจะเปิด fast mode เลยก็ได้ฮะมันจะช่วยนิดนึงแต่ดีกว่าไม่ช่วยแล้วกันนะซึ่งอันนี้คือเป็นการสูบฟาร์ม Gunpowder ของผมเองนั่นแหละฮะอันจริงสามารถฟาร์ม3 ID ขึ้นแต่ว่าคอมใครไม่แรงพอ2 ID ก็เหนื่อยแล้วฮะ เฮ้ยผลสั้นฮะเก็บแป๊บนึงนะทุกคน ไอ้บักมานะมันฟาร์มอยู่นะครับผมจะไม่แย่งมันฟาร์มแล้วกันนะ ผมจะแย่งมันฟาร์มดีไหมเดี๋ยวยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติผมจะฟาร์ม Gunpowder เอาจริงๆไม่ได้หรอกต้องฟาร์มตรงงูนะแต่ว่าอันนี้คือยกตัวอย่างครับ ให้ทุกคนทำตามผมนะครับแนะนำ ID ที่เราอยากนะให้ได้เยอะๆเนี่ยเล่นผลมังกรนะครับแล้วก็มีกระบอกไข่โดด้วยมันจะ buff นะครับส่วน ID อีก ID นึงเนี่ยเล่นอะไรก็ได้ครับเช่นผลไฟผลหิมะผลสั่นหรือผลอะไรก็ได้ครับแล้วแต่เลยแต่ผมแนะนำผลไฟนะมันติด burn หรือเจ้ามังกรทั้งคู่ก็ง่ายกว่าเดิมฮะ มาต่อมาครับก็ไทนี่ทัศของเราอีกรอบครับตัวกอบกู้ของเรานั่นเองไปเอาก่อน ไทนี่ทัศอยู่ไหนเนี่ย สมมุติได้ Tiny Touch แล้วครับ นี่ได้ละ ก็ทุกครั้งครับ continue playback นะ ก็กด F8 ครับ ทุกคนทำตามผมนะ ให้มันแปลงร่างก่อน โอเค F8 คลิกตรงหน้าจอหนึ่งทีครับ แล้วก็กดตัว C ฮะ อีกอันนึง combo อะไรก็ได้แล้วแต่เลยฮะ นี่ บอลไฟปึ๊บ อันนี้ได้ scarf ฟาร์ม scarf ได้ฮะ อันนี้ก็รอสักครู่ฮะคำราม ตรงนี้ครับก็เห็นมาอีกทีนึงครับ แล้วเราก็ชาร์จ skill รอครับ สามารถแต่ง skill ที่คุณอยากฟาร์มได้หมดเลยฮะ อันนี้คือผมจะฟาร์ม gunpowder แล้วก็ scrap ไปในตัวเลยแล้วกัน เพราะว่ามันได้ง่ายมาก ใครมีคูณ2เนี่ยแนะนำฟาร์มแบบนี้แหละครับ ถ้ามีคูณ2 4 ID บอกเลยแป๊บเดียวได้แล้วครับ Phoenix V2 นะ จากนั้นก็คลิกตรงนี้แล้วก็ F8 หนึ่งทีครับ แล้วเราก็คลิกมาตรงเป็น N mark นะครับ อีกรอบนึง รอสักครู่ฮะ นี่คือการทดสอบก่อนว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ N mark ผมจะนั่นเรียบร้อยไม่ได้จริงด้วยฮะ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันจะมากดใหม่รอบ2นะ คำราม ตรงนี้ใหม่ ปื๊บ N mark แล้วก็รอ skill X แบบนี้แหละครับ ฟ้ามันนี้ยาวๆทั้งวันเลยเลยฮะ ใครคอมแรงหน่อยเนี่ยสี่หน้าจอน่าจะไหวนะ เปิดได้ทั้ง Google Firefox Opera แล้วก็ Microsoft Edge ได้หมดเลยฮะ บอกเลยฟาร์มแบบนี้ทั้งวันสบายมากเลยครับ ซึ่งตอนนี้ gunpowder ของผมเนี่ยมีประมาณพันกว่าแล้ว ถ้ารวม 3 ID นะ แต่ยังน้อยอยู่ครับ มันใช้ 2,500 นะดาบ Phoenix V2 เนี่ย ส่วนล้อรูบีก็เดี๋ยวค่อยฟาร์มครับ ซึ่งทุกคนต้องระวังตรงที่มันจะหลุด combo แบบที่ผมเห็นอยู่นะ Ctrl Shift E นะครับ ถ้าจะหยุด หรือจะกด F8 อีกหนึ่งทีก็ได้ อันนี้คือ combo ไม่ผ่านนะครับสำหรับผมนะ คือที่ผมผ่าฟาร์มได้เนี่ยเพราะไอหมานะมันแย่งฟาร์มไปแล้ว ฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งนะครับ ก็ใครชอบคลิปอยากให้ผมสอนฟาร์มอะไรอีกเนี่ยก็บอกได้นะลอสรูบีเนี่ยผมแนะนำนะถ้าอันนี้แหละ แต่ว่า ต้องใช้เคียวหรือจะใช้อาวุธระยะไกลสแปมก็ได้ฮะ ได้ทั้ง 4 ID เลย แล้วก็ทวายออฟก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับ แต่แนะนำ4 ID ขึ้นไปนะมันจะแรงกว่า ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ